สวัสดีครับ ผมกิตครับผมจากช่อง IndyHana Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวลูกลอยเติมน้ำอัตโนมัติครับผมเป็นแบบไฟฟ้าครับผมนะฮะข้อดีของตัวที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยก็คือมันจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็มีตัวระบบตัดตัวน้ำล้นด้วยนะครับผมนะแล้วก็การดูดน้ำก็ค่อนข้างที่จะดูดน้ำได้ไวเติมน้ำได้ไวเนื่องจากใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันบ้างนะครับว่าตัวนี้
Okay.
มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างครับผม ตัวแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวกล่อง control นะครับผมตัวนี้ก็จะมีไฟบอกเอ่อการทำงานด้วยนะครับข้างในก็จะมีลำโพงตัวเล็กๆนะครับผมเวลาน้ำล้นก็จะร้องเตือนนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์เตือนระดับน้ำล้นนะครับก็คือถ้ามีเกิดการผิดพลาดและน้ำล้นออกมานะครับจากที่เราตั้งกำหนดไว้เนี่ยนะครับตัวเซ็นเซอร์นี้ก็จะทำงานก็จะมีเสียงร้องขึ้นมานะครับผม เอส สอง นะครับก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์หลักนะครับตัวนี้ที่เราเอาไว้จุ่มใกล้ๆน้ำนะครับผมพอน้ำลดลงนะครับตัวเซ็นเซอร์นี่ก็จะทำทำงานนะฮะสั่งให้ตัวมอเตอร์เนี่ยดูดน้ำจากตัวแท้งเนี่ยเข้ามาในตัวตู้ของเราครับผมแล้วนี้ก็ไปเสียบไฟจากตัวปลั๊กนะครับเป็น สิบสอง โวลต์นะครับส่วนที่เขียนว่าปั๊มด้านซ้ายนะครับอันนี้เราก็จะเสียบกับตัวปั๊มน้ำปั๊มน้ำตัวนี้ก็จะแช่ไว้ในตัวถังที่เราเตรียมไว้นะฮะสายนี้ก็เอากลับเข้ามาติดไว้ด้านด้านขอบตู้นะครับผมตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์น้ำล้นนะครับใช้งานมาแล้วนะครับก็เลยเลอะนิดนึงแปะติดได้เลยครับเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับผมไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไรครับเป็นแม่เหล็กนะครับไปติดไว้ในตู้แบบนี้ครับผมเนี่ยให้มันจุ่มเข้าไปในถัง เอามาหนีบข้างตู้นะครับผมเสร็จแล้วครับผมในขั้นแรกนะครับสมมุติถ้าเรา เเปิดเครื่องใหม่ๆเนี่ยนะครับเครื่องมันจะขึ้นไฟสีเขียวแล้วมันก็จะดูดน้ำเข้าถังมานิดนึงนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะลองลองยกตัวเซ็นเซอร์นี้ขึ้นมานะครับขึ้นมาเหนือน้ำนะฮะนะฮะอันนี้น้ำก็จะทำงานทันทีนะครับก็มอเตอร์ก็จะดูดน้ำเข้ามานะครับพอชนกับตัวเซ็นเซอร์นะครับตรงปีกซึมนั่นน่ะนะครับมันก็จะหยุดทำงานนะหลักการก็ทำงานง่ายๆแค่นี้เองครับผมเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็แค่ดู น้ำในในถังว่ามันใกล้หมดหรือยังแล้วก็น้ำจืดมาเติมซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วผมก็ใช้งานอยู่นะครับผมนะเนื่องจากในตู้ของผมเนี่ยมันตู้กรองล่างเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับทำให้ไม่สามารถใส่ถังน้ำใหญ่ๆหรือตั้งไว้ข้างนอกมันก็ไม่สวยนะครับก็อาศัยเป็นตัวกระบอกน้ำไว้ข้างๆนะครับแล้วก็ใช้ตัวปั๊มเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ดูดเอามาใส่เติมในตู้กรองล่างได้ตลอดเวลานะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะหรือสงสัยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง
Okay.
คลิปของเราได้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ